หุ่นยนต์ปะทะกันเป่าๆอุ้ยตัวพ่นไฟนี่หุ่นรบสมัยใหม่มาแล้ว2ตัวโอ้โหโอ้โหโดนบุกไม่ทันจะรู้ตัว <laughs> เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ไปนะครับกับเกม Stickman World War สงครามโลกของตัวไม้ขีดกันในตอนที่ 2 กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part นี้เราก็ได้ทำการปลดล็อกเจ้าหุ่นยนต์มาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะได้เห็นความแข็งแกร่งของเจ้าตัวนี้อย่างแน่นอนอยากจะรู้เหมือนกันว่าวันนี้เราจะได้เดินทางไปสู้รบกับดินแดนแห่งไหนกันบ้างนะครับก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการออกสู้รบในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะก่อนอื่นนะครับขอทำการเปิดกล่องนี่กันหน่อยดูโฆษณาเอากุญแจนะครับผมกุญแจครบแล้วได้เวลาการเปิดกล่องเฮ้ยโอ้โหนี่มันเงินคูณ2แบบว่าโคตรจะเยอะจากนั้นก็ใช้ยศในการอัปเกรดตัวไหนกันดีหุ่นยนต์ไปก่อนเพิ่มเลือดบาบโอ้โหกลายเป็นสีทอง blaster นี่เพิ่ม damage ของปืนอัปเกรดตัวพ่นไฟกันบ้างเถอะเพิ่มระยะการยิงไฟบาบเข้าไป2ขั้น damage ด้วยอุ้ยเป็นปืนขั้นเทพจากนั้นก็ตัวขุดอีกสักทีหนึ่งลืมอัพบาซูก้ากันเลยเพื่อน reload speed กับบาซูก้าโอเค ลุยแคมเปญเหมือนเดิมมาด่านนี้ทำลายฐานของศัตรูยังอยู่ที่ดินแดนของญี่ปุ่นเหมือนเดิมมาตอนนี้เรียกตัวขุดมาก่อนระหว่างนี้ก็รอดูซิฝ่ายของศัตรูจะส่งตัวแบบไหนกันมาโอ้โหเป็นปืนกลเฮ้ยเราต้องมีบ้างเฮ้ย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 ยังจะเก๋าอีกเพื่อนอะไรของแกวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยถอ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 ย ใจเย็นโอ้ยเดี๋ยวก่อนเอาตัวขุดตายครับผมปะโถแม่เร่งความไวเกินไปเจอแบบ อยู่ๆส่งบาซูก้ามาเฉยเราอยู่ที่ประจำฐานนะผมปิ้ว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 นี่แหละออกมาให้หมดขาดตัวขุดอีกประมาณตัวหนึ่งป๊าบขอลองส่ง missile แบบนี้ไปได้ไหมเอ่ยฮึบดูสิวิโอ้โหทิ้งจรวดเอ้าไม่ตายกันเลย <laughs> ถอยก่อนเพื่อนโอ้โห มาอีกแล้วไอ้บาซูก้า ตอนนี้เรามีแบบว่าหุ่นยนต์ตัวหนึ่งบาซูก้าหรือ RPG สักตัวหนึ่งหุ่นยนต์มาปุ๊บเจ้าพวกนี้รับรองเลยว่าไม่กล้าสู้กับเราอย่างแน่นอนมาแล้วหุ่นยนต์พิฆาตครับผมดูสิโอ้โหยอดเยี่ยมไปเลยตัวพ่นไฟเราอัปเกรดมาเยอะเดี๋ยวเราจะเน้นกันด้วยเรียกมาแบบว่าให้มันเยอะๆกันหน่อยเดี๋ยวจะให้มีพลทหารทั้งหมดประมาณ30ตัว พวกนี้ก็อาวุธดูโหดเหมือนกันนะเฮ้ยมีหุ่นยนต์มาด้วยมา RPG มาอีกสัก2ตัวหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งดูสิฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายได้เปรียบมาจากนั้นก็บุกไปเลยเพื่อนโอ้โห หุ่นยนต์ปะทะกันเป่าๆอุ้ยตัวพ่นไฟมาโอ้โห โดนแบบว่า RPG นี่หุ่นยนต์ระเบิดไปแล้วตัวหนึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้โห มาเรียบร้อยครับผมตอนนี้เราต้องเข้าปะทะกันหน่อย อุ้ยจะไหวไหมเอ่ยยังไหวอยู่ นั่นแหละเจอระเบิดหน่อยปุ้ม แทบไม่ต้องลุกจากนั้นก็โอ้ยประจำป้อมด้านบน แม่หุ่นยนต์ของเราก็ยิงค่อนข้างจะแรงนะเนี่ย <laughs> เป็นไง RPG ยิงทีละ50โอ้ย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 โอ้โหโอ้โห ตัวขุดมันออกมาทำบ้าอะไรวะเนี่ยออกมาปกป้องฐานกันเหรอโอ้ยโอ้โหเรียบร้อยปลิวแม่เป็นการสู้รบที่ค่อนข้างจะวุ่นวายกันเลยนะคราวนี้มาถึงตรงนี้กันแล้วฮาวาน่าที่ไหนกันนะทำลายฐานที่มั่นของศัตรูคราวนี้เป็นการต่อสู้ริมทะเล นี่เรียกมาก่อน5ตัวดูสิป้อมของมันโอ้โห ดูดีใช้ได้เลยเดี๋ยวรอแป๊บ มาก่อนเลยอาวุธขั้น2มา กลับฐานกันก่อนเพื่อนยิงมัน ชอบเก๋าเหลือเกินเฮ้ยกลับฐานอีกตัวพ่นไฟปับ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 เอ้ยอะไรนักหนาใจเย็นสิวะ <laughs> แม่บาซูก้ามาอีกไหนดูสิโอ้โหมีการทิ้งจรวดดีนะเนี่ยเรากลับฐานอยู่พอดีพวกศัตรูมีอาวุธสุดพิเศษกันด้วยนะต้องระมัดระวังกันด้วยตอนนี้ตัวขุดของมันมีประมาณ3ตัวเฮ้ยพลปืนมาอีกแล้วน่าจะบุกมาถึงตรงนี้อย่างแน่นอนเรียกตัวปืนแล้วก็กลับฐานกันก่อนเพื่อนปิ้วปิ้วยิงมันเรียบร้อยออกมาป้องกันใช้แบบว่าเงินคูณ2กันหน่อยโอ้โห รับรองเลยว่าร่ำรวยเรียกตัว RPG มาเรื่อยๆเลยโอ้โหพวกศัตรูมี RPG อยู่คนหนึ่งแล้วก็ปืนกล2คนมีตัวพ่นไฟซะด้วยนะมาเราต้องมีหุ่นยนต์กันด้วยหุ่นยนต์ถือว่าเป็นตัวที่โคตรจะอึดกันเลยนะพวกศัตรูยังไม่ยอมบุกมาเพราะว่ากำลังของเราเหนือกว่างั้นสินะโอ้โหยิ่งทิ้งไว้นานเจ้าพวกนี้ก็อันตรายขึ้นนะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งทิ้งจรวดครับผมปิ้ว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 ตัดกำลังมัน <laughs> โอ้โห RPG ตายไปตัวหนึ่งนี่แหละคราวนี้นี่ใช้พลังพิเศษครับผมรับรองเลยว่าปืนโหดขึ้นปิ้ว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 โอ้โหมาไม่ทันจะรู้ตัวงั้นเหรอ <laughs> เฮ้ยยังแรงโอ้โหปืนแรงมากคราวนี้RPG เข้าไปสลายกลุ่มถึงกับกลับขึ้นไปบนฐานกันเลยนะตอนนี้โอ้โห เป็นไงปืนกลโอ้โหแทบไม่ต้องทำอะไรกันเลยนะสุดยอดไปเลยเพื่อนคราวนี้ก็ขอทำการอัปเกรดตัวขุดให้ดีขึ้นละกันปริงนี้กระเป๋าทองคำส่วนเลือดก็ไม่จำเป็นต้องอัพบาซูก้าอันนี้อัพ damage เพิ่มเติมมี50ใช่ไหมอัพอะไรกันดีปืนกลไปดีแล้วก็เลือดของหุ่นยนต์ก็น่าจะดีเหมือนกันนะไปสิเพื่อนโอ้ยเปลี่ยนรูปร่างกันด้วย <laughs> เท่ไปเลยเป็นสีขาวลุยแคมเปญกันหน่อยภาวนาอีกด่านหนึ่งมาละจ้าทำลายฐานของศัตรูโอ้โหต่อสู้ในแม่สนามรบที่เป็นเมืองเก่างั้นเหรอโอ้โห ออกมาปุ๊บบาซูก้ามาก่อนเลย นายก็รีบร้อนเกินไปแล้วนะ ถอยกลับก่อนเพื่อน ยังไม่จำเป็นต้องสู้ มาขึ้นฐานยิงมันเร็ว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 โอ้ยเกือบจะโดนมันยิง ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง เร็วๆหน่อย เอ้ย โอ้ย โอ้ยยิงตูด โอ้ยยิงตูดฉัน <laughs> อ้าว เกือบแย่ควรเรียก นี่ผม ปืนกลมาก่อน 5 ตัว มันจะได้ไม่กล้าบุกมาแบบง่ายๆนะครับผม จากนั้นก็เดี๋ยวขอทำการเรียกหุ่นยนต์ นี่หุ่นรบสมัยใหม่มาแล้ว 2 ตัว มีปืนไฟงั้นเหรอ ได้สิ เราก็จะจัดตัวที่ RPG ระยะไกลประมาณ 5 ตัว ถล่มป้อมมันให้ราบคาบกันไปเลยนะ โอ้โห เจ้านี่มีปืนกลไม่ค่อยจะเยอะ แม่มันเน้นปืนไฟ งั้นเราควรจะสอยจากระยะไกลนะครับผม เฮ้ย RPG มาอีกตัวหนึ่งแล้ว งวดนี้เราจะเน้นแบบ RPG กันเยอะๆ รู้สึกว่า RPG จะใช้สล็อตประมาณ 2 ช่องนะครับ ในการเรียกครั้งหนึ่ง เรียก RPG มาอีก 4 ตัว คราวนี้จะเป็นการสู้รบที่บอกเลยว่าโหดร้ายรุนแรงแน่นอน ครบ 50 ตัวกันแล้ว ทหารของเรา กลยุทธ์คราวนี้จะใช้ได้หรือไม่ ต้องมาดูกัน ทหารพร้อมจะออกสู้รบกันแล้ว ไปลุย โคตรอภิมหา RPG ไปยิงสอยไปก่อน โอ้โห โอ้โห โดนบุก ไม่ทันจะรู้ตัว <laughs> โอ้โห RPG ดูสิ แม่โดนสอยกันไปมา เราก็กระเด็น มันก็กระเด็นเอ้ย มันตายกันหมดแล้ว โอ้โห เจอ RPG แบบชุดนี้ ไม่ได้เกิด <laughs> โอ้โห ป้อมแบบถล่มเละราบคาบ สำหรับในคราวนี้ เดี๋ยวเราจะอัปเกรด อันนี้ดีไหมเอ่ย ฮีโร่ บวกทองทุกๆวินาที ป๊าบป๊าบ ต้องเรียกว่าบวกเงินสิ เราจะได้มีเงินใช้แบบว่ารวดเร็วกันไปเลยนะ ไหนดูสิ ใกล้จะถึง Golden Dragon หรือว่าอาจจะเป็นประเทศจีนก็ได้นะ โอ้โห ยังมีอีกกี่ด่านวะเนี่ย เยอะน่าดูเลย โอ้โห Minecraft ก็มี พระจันทร์ ทอย โอ้ย Star Wars น่าตื่นเต้นจริงๆ ต้องลุยกันแล้ว ไปเลย ฮาวาน่าด่านสุดท้าย ทำลายฐานของศัตรูกันอีกแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่เจอกับพวกศัตรูตัวใหม่ๆนะ ปั๊บปั๊บ เรียกมาก่อน 6 ตัว ถ้าอยากจะขุดแบบสบายใจ เราอาจจำเป็นต้องมีตัวปืนเพิ่มขึ้นมาด้วยนะ ฝ่ายของศัตรูยังไม่มีการส่งทหารออกมางั้นเหรอ เอาละตัวขุดก็ครบเรียบร้อย นี่จากนั้นก็ RPG ปกป้องฐาน ดูสิ การอัพทอง โอ้โห ทำให้เราเก็บเงินได้ดีขึ้นนิดหนึ่งนะ เฮ้ย หุ่นยนต์รุ่นเก่า นายสู้รุ่นใหม่ของฉันไม่ได้หรอก นี่ออกมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะมีหุ่นยนต์สักประมาณกี่ตัวกันดีนะ มีเยอะๆก็ไม่เลวเหมือนกัน มันเรียกหุ่นยนต์ออกมา2ตัวกันแล้ว มันมี2 งั้นเราก็ต้องมี4 จากนั้น RPG 2 ตัว โอ้ย หุ่นยนต์มันมี3 เราก็ต้องมีเพิ่ม เพิ่มอีก2ตัว จากนั้นจะทุ่มเทไปที่ทหารปืนกล ธรรมดาธรรมดา ปั๊บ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  เอาให้ครบจำนวน โอ้โห มีหุ่นยนต์แบบ4ตัวเลยเหรอ แต่ของนายมันหุ่นยนต์รุ่นเก่า สู้อะไรฉันไม่ได้หรอกเอาละรอเรียกทหารแป๊บหนึ่งนะหุ่นยนต์ของเรามีประมาณ6ตัวเรียกได้ว่าสุดยอดไปเลยเพื่อนพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วลุยมา กองทัพหุ่นยนต์ปิ้วปิ้วโอ้ยมาตัวอึดปะทะตัวอึดโอ้ยทหารราบของฉันนี่ยิงรัวมากปับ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 RPG รีบระเบิดมันนั่นแหละเหลือตัวสุดท้ายโอ้โหจรวดพุ่งเข้าไปใส่หน้ามันเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยหุ่นยนต์จะโผล่มาอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้นี้รีบเร็วนั่นแหละทำลายฐานมันหน่อยปั๊บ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  กำลังเสริมมาแล้ว ใจเย็นแนวหน้าช่วยกันปกป้องโอ้ยเฮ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 ้ยดูท่าไม่ค่อยจะดีนะเนี่ยมาหุ่นยนต์ของมันอึดอยู่โอ้โห RPG สอยไปถึงป้อมด้านในกันเลยนะโอเคนะครับผมสำหรับใน part นี้เราก็ได้เห็นความสามารถของหุ่นยนต์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีการยิงที่อาจจะไม่รุนแรงอะไรมากแต่ความอึดต้องยกให้เจ้านี่เลยดูเหมือนว่าเรายังไม่ปลดล็อกเฮลิคอปเตอร์กับรถทหารคันด้านขวาตรงนี้นะไม่รู้ว่าจะปลดล็อกเมื่อไหร่เหมือนกันก็สำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมหรือมีอะไรอยากจะเสนอแนะก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปกันเลยนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาติในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ